สวัสดีครับ Halloween เนาะต้องทำเสียงแบบรายการล่าท้าผีนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปล่าท้าผีกันนะในเกม reddeadredemption สอง นะครับคือในเกม Red Dead เนี่ยครับมันจะมีเรื่องลี้ลับสยองขวัญเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะมันจะมีทั้งเรื่องผีเรื่องคุณไสยแม่มดมนต์ดำนะฮะเรื่องฆาตกรเรื่องคนวิกลจริตเรื่องปีศาจก็มีแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากเลยก็คือเรื่องสาวโรคจิตที่เบรดเวทนะฮะที่เขาโดนขังอยู่ในห้องน้ำครับคือเรื่องของผู้หญิงคนนี้หลายคนอาจจะรู้ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตแล้วก็โดนขังอยู่แต่จริงๆมันมีเรื่องลึกกว่านั้นอีกนะเอาไว้ถ้ามีเวลาหรือว่าใครอยากให้ผมทำคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวจะมาเจาะเรื่องนี้ให้ฟังแต่เดี๋ยวเราเอาวันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปล่าท้าผีกันซึ่งเรื่องผีในเกมนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ เรื่องนะฮะมันจะมีวิญญาณของ Agnes Dow ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีรถไฟผีด้วยแล้วก็จะมีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่เซนต์เดนีแต่ว่าวิญญาณของผู้หญิงที่เซนต์เดนีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องเล่นไปให้ถึง chapter ท้ายๆถึงจะออกมาอาจจะไม่ได้ทำเรื่องนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปกันที่ป่าเสียงกระซิบครับป่านี้มันจะอยู่แถวทางเหนือของแอนเนสเบิร์กนะฮะ โดยที่ถ้าเราไปป่านี้เนี่ยตอนกลางคืนนะฮะ จะมีเสียงกระซิบครับ จะมีเสียงกระซิบของคนสองคนคุยกัน ผมก็ไม่เคยมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาตั้งใจฟังไปพร้อมกันนะครับ ว่าเขาพูดอะไรกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้นะครับสำหรับประโยคไหนที่ผมฟังออกจริงๆนะ อ่ะ ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหากันนะโอเคฮะเท่าที่ฟังนี่มันจะเป็นเสียงของคนสองคนเขากระซิบคุยกันนะฮะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อครับอาจจะเป็นคนคุยกันก็ได้หรือว่าต่อให้เป็นวิญญาณคุยกันเนี่ยผมว่าเราก็ไปหาคำตอบกันก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงโดยที่ในโรงละครนะฮะที่วาเลนไทน์มันจะมีละครอยู่เรื่องนึงครับที่เล่าเกี่ยวกับคู่รักนะฮะที่แอนเนสเบิร์กไปดูละครพร้อมๆกันนะแล้วเดี๋ยวผมแปลให้ อ่ะเรื่องทั้งหมดนะฮะมันมีอยู่ว่า มีคู่รักจากแอนเนสเบิร์กคู่หนึ่งนะฮะเข้าไปเดินเล่นในป่า หลังจากสงครามปฏิวัติจบไปไม่กี่ปี โดยที่ทั้งคู่ได้แอบออกไปแล้วครับแล้วก็ไม่บอกใครด้วยนะ ตัวผู้หญิงนะฮะชื่อเอเทลโบเชนะครับ เธอก็ได้แอบออกจากบ้านในตอนที่แม่ของเธอเผลอนะฮะ และก็ได้แอบนัดพบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีนามว่ายูจีนฮัตตันนะฮะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็เป็นอ๋อเป็นเหมือนพวกบ้าพลังชอบออกกำลังกายชอบการต่อยมวยตกปลาแล้วก็เล่นอินเดียนคลับ ไออินเดียนคลับนี่มันเป็นเหมือนแบบอุปกรณ์เอาไว้ออกกำลังกายนะครับ คือคู่รักทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ได้เดินเล่นเข้าไปในป่านะฮะจนเริ่มหลงทางนะฮะ เอ๊ะนั่นเสียงอะไรนะเอเทลถามยูจีนด้วยความกังวลนะฮะ เสียงลูกวัวแหละมั้งมันคงร้องหาแม่เดี๋ยวจะไปดูให้ อันนี้มันเหมือนเป็นประโยคเดียวกับที่เราได้ยินในป่าเลยนะครับเนี่ย แล้วยูจีนก็เดินหายไปนะครับ แล้วก็แกล้งแหย่เอเทลให้ตกใจนะครับเหมือนแบบมาแห่อะไรเงี้ยมาแห่ใส่อะ เอเทลก็เลยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะยูจีน คือบทสนทนาช่วงนี้มันจะเป็นประโยคที่เราได้ยินในป่านะครับ และในขณะที่ทั้งสองกำลังจะกลับบ้านนะครับเขาก็ได้ยินเสียงล้อรถนะฮะเสียงคนเดิน และเมื่อเสียงใกล้เข้ามาก็เห็นวิญญาณของกองทหารนะฮะที่เขาตายไปตอนสงครามนะครับ วิญญาณก็พูดขึ้นมาว่าพวกแกจะต้องชดใช้ แล้วก็ฟันคอของยูจีนขาดเลยโอ้โหโหด เฮ้ยหลอน คอของยูจีนนะครับก็หลุดจากบ่าลงมาสู่มือของเอเทล เอเทลก็ช็อกครับ แล้วก็วิ่งสุดชีวิตเลยนะฮะเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ สะดุดต้นไม้ไปตามทางนะฮะดิ้นรนเอาตัวรอดนะครับ กลับมาที่หมู่บ้าน
Hungry for blood. When she returned home, she told the people of the village that an army of the dead had taken Eugene within the confines of the bog. British soldiers who died
ในขณะที่ร้องขอความช่วยเหลือนะฮะในมือยังถือหัวของยูจีนอยู่เลย และได้เล่าเรื่องผีทหารให้ชาวบ้านฟัง
And dismay until one daughter came forth and accused her of witchcraft.
แต่แทนที่ชาวบ้านเขาจะช่วยนะครับหรือว่าถามอะไรเงี้ยนะ ก็ตาหน้าเอเทลว่าเป็นแม่มดครับทำพิธีปลุกคนตายแล้วก็ทำการฆาตกรรมยูจีนเพื่อทำพิธีทางไสยศาสตร์นะครับ เอเทลก็ได้ถูกเผาทั้งเป็นในคืนนั้นเอง ก็สรุปว่าเสียงที่เราได้ยินในป่าก็ เป็นเสียงของวิญญาณของทั้งคู่ โอ้โห story dark มากเลยนะ แต่คือตอนนี้ผมติดใจสองเรื่องครับ ก็คือกิจกรรมของ ยู จี ที่เขาชอบทำอะฮะ ไอ้พวกต่อยมวยตกปลาพวกนั้นนะกับตอนที่เอเทลวิ่งหนีในป่าเนี่ย คือในรูปแบบผมเห็นมันมีภาพตอนที่เอเทลโดนกิ่งไม้เกี่ยวชุดนะฮะ ตรงนี้ผมสะกิดใจอ่ะ ผมว่ามันอาจจะมี Easter egg หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยผมอาจจะลองไปวิ่งหาเศษชุดในป่าดู ก็นับว่าเป็นเรื่องหลอนแล้วก็เศร้าอยู่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ในโลกของ Red Dead มันจะมี Easter egg เรื่องพวกนี้เรื่องราวลี้ลับพวกนี้อีกเยอะมากมายเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ทำเรื่องแบบนี้อีกนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะว่าอยากให้เจาะเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับ ใครชอบ content แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝาก sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสุขสันต์วัน Halloween ครับ